เสียง Grand เก้า ล้าน ในเปียโนไฟฟ้าหลักหมื่นกับ Kawai es60 จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ
Music Arms
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเปียโนไฟฟ้ารุ่นใหม่จากทาง Kawai กับ Kawai es60 ครับ สำหรับ อี เอส Series ของ Kawai เป็นดิจิตอลเปียโนแบบพกพา ที่ออกแบบมาให้body มีความบาง และในส่วนของน้ำหนักก็ยังเบาอีกด้วยครับ Kawai เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยคุณโคอิจิ คาวาย ซึ่งแบรนด์ Kawai นั้นขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพและความสมบูรณ์แบบในทุกขั้นตอนการผลิต รวมถึงให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ และยังเป็นเสียงเปียโนที่คุ้นหูคนเอเชียอีกด้วย โดยคอนเสิร์ต Grand Piano ที่ดังที่สุดของ Kawai ก็คือชิเงรุ Kawai X ที่ศิลปินดังๆ เลือกใช้ เช่นอเล็กซานเดอร์ คอร์บิน เอดรีน ฟาลูเกีย และเดวิด เฮเกน ราคาปัจจุบันจะอยู่ราวๆ เกือบ เก้า ล้านบาท และเสียงชิเงรุ Kawai X ที่ว่ามานี้ก็อยู่ในตัว Kawai es60 ตัวนี้แล้วครับ นอกจากจะได้เสียง Grand รุ่นเรือธงแล้ว ยังมีเสียงอื่นๆ ในตัวเครื่องรวม สิบเจ็ด เสียง ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีเสียง Harmonic Imaging ให้น้ำเสียงที่เต็มอิ่ม เทคโนโลยีนี้จะสร้างความลึกของโทนเสียง และความอบอุ่นของเปียโนอะคูสติกต้นฉบับ มาพร้อม Engine Effect Digital ช่วยจำลองสภาพเสียงของห้องต่างๆ เช่น ห้องบรรยายหรือคอนเสิร์ตฮอลล์เพื่อเพิ่มความลึกและความมีมิติให้กับเสียงเปียโน Polyphony หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โน้ต ใช้ระบบลำโพงสเตอริโอ ยี่สิบ วัตต์ ให้เสียง Grand ที่ทรงพลัง ตัวขับเสียงหันขึ้นบน เพื่อมอบประสบการณ์ฟังที่มีคุณภาพ แม้ใช้งานบนโต๊ะ ขณะที่ตะแกรงด้านล่างช่วยเสริมมิติและเสียงสะท้อนเมื่อวางบนขาตั้ง มาในส่วนของลิ่มสำหรับ อี เอส หกสิบ รุ่นนี้ จะเป็นเทคโนโลยีลิ่มแบบใหม่ ชื่อ Responsive Hammerlite Keyboard Action ทู ที่ให้สัมผัสเหมือน Grand Piano ลดเสียงรบกวน ให้ความเป็นธรรมชาติ และคีย์ยังมีความเบาลงอีกด้วย ถึงแม้ว่าคีย์จะเบาขึ้น แต่ออกแบบให้คีย์เบสหนัก และคีย์แหลมเบา เหมือนเปียโนอะคูสติก เพื่อความสมดุลในการเล่น ควบคุมได้ดีทั้งเสียงดัง Fortissimo และเสียงเบา Pianissimo เหมาะกับน้องๆที่เริ่มต้น หรือเรียนเปียโน เพราะคีย์ที่เบาแบบนี้จะทำให้เล่นง่าย และรู้สึกอยากเล่น อยากซ้อมมากขึ้นครับ ดีไซน์มีความกระทัดรัด โค้งมน ทันสมัย รุ่นก่อนอย่าง อี เอส หนึ่งสองศูนย์ ที่ว่าเบาแล้ว รุ่นใหม่นี้เบาลงไปอีก เบากว่าถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม และเป็นเปียโนไฟฟ้าที่เบาที่สุดของ Kawai ณ ตอนนี้เลย พกพาสะดวกทั้งในบ้านและห้องเรียน ใช้งานง่าย ช่องหูฟังที่ปกติจะอยู่ด้านหลังตัวเครื่อง รุ่นนี้จะย้ายมาอยู่ด้านหน้าสะดวกมากยิ่งขึ้น และใน range ราคาเดียวกัน เป็นรุ่นแรกเลยที่รูหูฟังจะอยู่ด้านหน้า แผงควบคุมจัดวางอย่างเป็นระเบียบเข้าใจง่าย ใช้งานง่าย โดยที่ไม่ต้องดูคู่มือเลย ที่เจ๋งมากๆอีกเรื่องคือ เขาให้ output มาเป็นแบบสเตอริโอด้วยนะ ปกติใน range เดียวกันจะเจอแต่ Line Out ที่เป็นแบบ mono ไม่ก็ต้องต่อเสียงจากช่อง phone ถือว่าเขาให้มาเผื่อการใช้งานแบบยาวๆเลย สามารถขึ้นใช้งานบนเวทีได้เลย หรือใช้บันทึกเสียงก็ตอบโจทย์ ใครที่ใช้เรียนก็มีช่อง MIDI ให้นะ ใช้เรียนผ่านโปรแกรมเรียนต่างๆได้เลย เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงและฟังก์ชันของเจ้า Kawai อี เอส หกสิบ กันครับ
โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นการสอนใช้แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ อันนี้ครับเขามีแอปนะครับ มีชื่อว่าแอป Piano Remote นะครับนี่ครับผมได้โหลดมาแล้วนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อก็คือใช้ผ่านสายนะครับ จะเป็นสายอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้ Lightning ก็ใช้ Lightning นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ก็จะ Type C นะครับ แต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งครับต้องเป็น ยู เอส บี to host หรือว่าก็คือเป็น ยู เอส บี Type B หรือว่าเครื่องปริ้นที่เรารู้จักกันนั่นแหละครับนะครับ พอเราเสียบเข้าเครื่องปุ๊บเราก็กดที่ Piano Remote เลยปั๊บ นี่ครับโอ้โหก็จะขึ้นมาเร็วมากๆนะครับนี่ครับก็จะมีแต่ว่าในแอป Piano Remote เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเลือกเสียงนะครับแล้วก็เรื่องการ record นะครับแล้วก็เรื่องของการดูโน้ตนะครับที่เขามีโน้ตมาให้ให้เราทำแบบฝึกหัดให้เราเรียนเปียโนผ่านแอปนั่นเองนะครับฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้ควบคุมผ่านเจ้าตัวนี้เท่าที่ผมดูก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้มีอะไรที่ผมสามารถควบคุมได้นอกจากการเลือกเสียงนะครับแต่แค่นี้ก็เพียงพอครับโอเคครับเรามาดูกันนะครับตรงนี้อยู่หน้าเปียโนนะคราวนี้ มาที่ sound ครับถ้าเราอยากเปลี่ยนเสียงปุ๊บ นี่ครับ มาที่ sound all sound นะครับเห็นไหมจะมีหลายแบบนะครับ recommend มีคลาสสิกมีแจ๊สมีป๊อปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีบอกอยู่นะครับ sound ทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้เลยนะครับเสียงทั้งหมดนะครับเนี่ยครับโอ้โห ถือว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ครับเราวิธีการเลือกนะครับอันนี้เราเป็นเปียโนอยู่เนาะ นี่ครับ Electric Piano โว้ไวมากแจ๊ส Church organ โอ้โห slow string โอ้โห clavinet โอ้โห electric bass อ่า อ่าก็จะเป็นประมาณนี้ครับเพราะใช้ในการเลือกเสียงนะครับในแอปของ Piano Remote นะครับของทาง Kawai เนี่ยโน้ตเขาจะมีเยอะมากๆนะครับเนี่ยครับมีตั้งแต่เนี่ยครับ lesson นะครับก็จะมี Invention เนี่ยครับจะมีขึ้นมาให้ สามารถ tempo เอาลงได้ช้าลงได้ แหม สามารถปรับข้างในได้นะว่าจะให้เพลงช้าแค่ไหน นี่ครับ สามารถกด repeat ได้ด้วยเอาไว้สำหรับซ้อมอย่างเช่นแบบตอนแรก เรากดที่อ่ะเรากดที่ A ปึ๊บใช่ไหมครับ B แล้วกดที่นี่ปั๊บเห็นไหม มันก็จะวนเขาจะมีแบบ playback ด้วยนะครับก็จะดีตรงนี้นะครับใครที่ได้ไปก็ไปเรียนรู้กันนะครับโหเจ๋งๆมากๆก็จะมีบอก อืมเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับแอปของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการสอนเปียโนนะครับเนี่ยก็จะมีหลายอันเลยนะครับมีแฮนนอนก็มีนะครับ เนี่ยครับก็จะมีบอกเราหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาจะไม่ได้มีเป็นโน้ตมาให้นะก็จะมีเป็นแบบเป็นตัวแท่งตุ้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 งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเด็กๆน่าจะชอบแบบนี้นะครับ ก็มีนอกจากเพลงนี้ก็จะมีเป็นเพลงเลยนะครับเป็นเพลงเลยก็มีเป็นเพลงคลาสสิกโอ้โหมีหลายเพลงเลย ลองฟังเพลงนี้กัน อ่าประมาณนี้ไหมครับ แต่แอปเนี่ยครับก็จะทำได้ประมาณนี้ก็คือจะเปิด metronome ได้นะครับนี่ครับเปิด metronome ได้เลือกได้ว่าจะเป็น สามแปด เป็น หกแปด เลือกความเร็วได้นะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่ามีอีกแอปหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะครับ นั่นก็คือแอปนี้เลยครับ แอป Piabook Player นี่ครับเป็นนา Kawai เช่นกัน แอปนี้นี่พิเศษตรงนี้ว่าเขาจะมีโน้ตมาให้นะครับ ก็จะเป็นโน้ตหลาย ๆ เพลงเลยครับเนี่ยมี lesson book นะครับนะครับ Player โหมีเนี่ยโน้ตอยู่ตรงนี้เลย มีบอกหมดเลยนะครับ Invention ที่ผมกดไปเห็นไหม มีหมดเลย ดูครับ ไม่ได้มีแค่ไม่ได้มีแค่แบบบทเดียวนะ ก็คือเขารวมหมดทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบทที่หนึ่งเนี่ยบทที่สอง สาม สี่เนี่ยมีหมดเลยครับเออแล้วก็มีก็เรียกว่าเป็น all song นะครับมาดูว่าเพลงหูเพลงเยอะมากๆดูครับ เพลงเขาเยอะมากๆนะครับ ก็ใครที่อยากจะเรียนเปียโนก็สามารถมาฝึกได้ผ่านแอปนี้เลยนะครับ ก็คือนอกจากซื้อเครื่องไปแล้วก็ใช้แอป สอง แอปนะครับ แอปหนึ่งก็เอาไว้ตั้งค่าหรือว่าเอาไว้อัดเปียโนต่างๆนะครับ ส่วนแอปนี้เนี่ยเอาไว้ดูโน้ตนั่นเองนะครับ Piabook Player นะครับ เราถูกใจเพลงไหนเราสามารถกดหัวใจไว้ได้ด้วยก็คือ favorite ไว้นะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้แอปแอปของเขาเนี่ยว่าดีแล้วใช่ไหม ตัวหน้าเครื่องของเขาอ่ะก็ดีเหมือนกัน ในการใช้งานเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องกดแอปเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ดูโน้ตเออถ้าเราอยากจะใช้โน้ตจากทาง Kawai เนี่ยที่มีโน้ตเพลงต่างๆสอนเนี่ยก็ใช้แอป แต่ถ้าเกิดไม่ใช้แอปก็สามารถเล่นได้นะครับ ผ่านเจ้าเครื่องตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองถอดสายดูนะครับปั๊บนะถอดสายเอาปุ๊บไม่ได้เชื่อมต่อแล้วนะ ทุกอย่างผมจะตั้งค่าผ่านนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงนะครับ กดที่ sound นะครับ กดเลือกเลยครับเนี่ยเขาจะเขียนเลยเปียโนหนึ่ง สอง สาม electric piano หนึ่ง สอง สาม สี่ออร์แกนหนึ่ง สอง string หนึ่ง สอง clavinet harpsichord vibraphone อะไรอย่างเงี้ยเบสก็มีให้ครบเลยตรงนี้ transpose ได้ด้วยตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู เปลี่ยนเป็น electric piano เห็นไหมกลับเป็นเสียงเปียโนหน่อยอ่าเป็นเสียง string กดที่ string กดค้างนะครับ แล้วกดที่ริมอ่าก็จะประมาณนี้ไม่ไม่ได้ยากอะไรครับ อันนี้เป็นเรื่องของ sound แต่บอกว่าเครื่องนี้เขามีจังหวะมาให้ใช่ไหมอย่างที่สเปคบอก แต่ว่าจังหวะมันเล่นยังไงล่ะอ่าจังหวะก็คือกดฟังก์ชันนะครับนี่ครับก็กดตรงรูปนี้นะ มันจะเป็น metronome ก่อนนะครับ กดดูอ่าเป็น metronome ต๊อกต๊อกต๊อกเราอยากเปลี่ยนอะไรเราอยากเปลี่ยนเป็นจังหวะ เราก็แค่นี้ครับมันมีปุ่มคำว่า rhythm ตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวานี้เรากดฟังก์ชันค้างไว้ แล้วก็กดขึ้นหน่อย เออ เราอยากเอา tempo ลง เรากดที่ฟังก์ชันเหมือนเดิม แล้วก็ตรงคำว่า tempo นะครับ เรากดลงได้เลย มันก็จะช้าลง เอากดบวก เปลี่ยนเป็นจังหวะอื่นบ้าง เล่นไปพร้อมกับจังหวะได้ ก็จะประมาณนี้นะครับในการเล่นกับจังหวะแล้วก็เครื่องนี้มีจังหวะมาให้ด้วยนะก็จะทำให้เวลาเราเล่นเพลงหรือเล่นอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างจะมีความสนุกมากขึ้นนะครับบางทีเบื่อในการเล่นคนเดียวก็เปิดจังหวะกลองเล่นด้วยได้สำหรับหน้าเครื่องก็จะปรับประมาณนี้เลยนะครับ transpose อะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับก็จะประมาณนี้ครับมาที่ความรู้สึกของผมกันบ้างนะครับหน้าตานะครับต้องบอกตรงว่าเป็นหน้าตาสไตล์เปียโนบ้านอืมแต่มีความเท่เพราะว่าเขาวัสดุของเขาเป็นแบบผิวด้านนะครับแล้วก็มีความโค้งมนนะครับค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวตัวนี้เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรมาเกะกะตรงนี้เลยเห็นไหมมีปุ่มอยู่แค่สามปุ่มเองนะครับแล้วก็มีปุ่ม volume หนึ่งนะครับเมนูก็ใช้งานง่ายอยู่ตรงนี้การกดปุ่มเนี่ยมาใช้ในการกดฟังก์ชันแทนนะครับและที่สำคัญก็คือดีไซน์เนี่ยต้องบอกตรงว่าค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษในเรื่องของหูฟังนะครับรูหูฟังที่อยู่ข้างหน้านะครับปกติเนี่ยเปียโน portable หรือว่าเปียโนแบบบ้านส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังนะครับแต่ตัวนี้อยู่ข้างหน้าและที่สำคัญนอกจากดีไซน์เนี่ยครับมาที่เรื่องของน้ำหนักมันเบากว่าตัวที่ผมเคยรีวิวไปตัวรุ่นพี่เขาก็คือ อี เอส หนึ่งสองศูนย์ หนึ่งจุดห้า กิโลเลยก็คือกิโลครึ่งนะครับลองยกเดี๋ยวลองยกดูอึ๊บมือเดียวแม่ยกงานไม่ได้นะครับเดี๋ยวตกนะครับประมาณนี้แต่ยกไหวครับแต่ยกไหวนะสบายครับโอ้โหถือว่าแจ่มๆเลยนะครับคราวนี้มาที่เรื่องของลิ่มกันบ้างนะครับเออจะบอกว่าตัวนี้ชูจุดเด่นเรื่องลิ่มเลยเขาบอกว่าลิ่มของเขาเนี่ยเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ดีนะเล่นน้ำหนักยังเล่นได้ชัดเจนอยู่เวลาเบาเบาเวลาดังๆเดี๋ยวผมจะลองเบาดังก็ดังได้มากเบาก็เบาได้มากโหอันนี้เจ๋งเลยครับแต่ที่สำคัญเนี่ยพอมันคีย์มันยังมีความแบบยังหนึบยังยังแกร่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังดีเหมือนเดิมด้วยเนี่ยก็ต้องพูดตรงว่าพอมันเบาลงเสียงมันก็เบาลงด้วยนะครับน้ำหนักน้ำหนักลิ่มเนี่ยต้องบอกตรงว่าผมก็รู้สึกว่ามันยังยังใช้ได้แล้วก็แบบรู้สึกเอาไว้ซ้อมได้แล้วก็เอาไว้เล่นจริงจังได้ด้วยนะที่สำคัญก็คือเสียงมันเบาลงก็คือเสียงของลิ่มนะครับไม่ใช่เสียงของเปียโนนะเสียงของลิ่มมันเบาลงเหมาะกับสำหรับเอาไว้แบบคนที่แบบอยู่ในห้องนอนห้องเดียวกับคุณแม่คุณพ่ออะไรเงี้ยยังซ้อมได้เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลับได้อย่างสบายแน่นอนครับมาที่เรื่องของเสียงกันบ้างนะครับเสียงเนี่ยต้องบอกตรงว่าโอ้โหเปียโนชิเงรุ เอส เค อี เอ็กซ์ เดี๋ยวก็รู้ๆกันอยู่นะครับเปียโนราคาตั้งแบบเป็นสิบล้านนะมันก็ต้องโอ้โหแล้วเอามาใส่ในตัวนี้ต้องบอกตรงว่าเสียงนี่ค่อนข้างจะผมค่อนข้างจะชอบมากเลยเพราะว่าสไตล์ Kawai นะครับจะชอบอยู่แล้วเพราะว่ามันมีเสียงมีความชัดมีความคมแล้วก็เล่นเพลงต่างๆเนี่ยโทนมันจะออก Kawai ชัดเจนมากๆนะครับตัวนี้ก็ยังมีเอกลักษณ์ของ Kawai ชัดเจนเหมือนเดิมครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเสียงอื่นๆก็ดีเหมือนกันครับเจ๋งเจ๋งมากๆเพราะว่า polyphony ที่เขาให้มาก็เยอะพอที่จะแบบว่าเล่นได้โดยแบบไม่ มีเสียงขาดแน่ๆครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการใช้งานครับ ใช้งานยากง่ายอะไรยังไงก็คือ ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆ ก็คือหน้าจอเนี่ยมันมีหมดละมีเลือกเสียงนะครับ มีฟังก์ชัน มีอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมมี tempo มีอะไรมาให้เนี่ย แล้วก็มีจังหวะมาให้ด้วยนะครับ การใช้งานก็คือค่อนข้างจะง่าย เราสามารถเปิดปิดอะไรได้ด้วยตัวเองเลย โดยที่ไม่ต้องจะไม่จำเป็นต้องใช้แอป แต่ว่าใช้แอปด้วยก็ดีนะครับ เราใช้แอปปุ๊บเราก็เลือกเสียงได้ แล้วก็ที่สำคัญเขามีโน้ตมาให้อะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกไปตอนเมื่อกี้นะครับ สุดท้ายนี้เอ่อเป็นเรื่องของการที่จะบอกว่าเหมาะกับใครแล้วกัน ผมว่าเหมาะกับคนที่เป็นเขาเรียกว่าเด็กๆนะครับที่ยังไม่ได้จำเป็นต้องแบบกดที่มันหนักมากๆนะครับ แบบถนอมนิ้วหรือว่าก็คือแบบเล่นเป็นงานอดิเรกโดยที่แบบไม่เมื่อยนิ้วสามารถเล่นได้นานๆ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆ น้ำหนักที่เบาลงคีย์ที่เบาลงนิดหน่อยนะครับ แค่แบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ความรู้สึกมันเยอะครับ ผมเล่นคีย์หนักๆมาเนี่ยผมเล่นเนี่ยผมมีอาการเมื่อยต้องพูดตรงๆแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยน่าจะซ้อมได้นานขึ้นนะครับมันเหมาะกับคนที่เหนื่อยง่ายหรือแบบเมื่อยนิ้วง่ายเนี่ยก็เอาตัวนี้มาซ้อมเอามาอะไรก่อนนะครับแล้วถ้าเราแข็งแรงขึ้นเมื่อไหร่เราค่อยแบบขยับนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆ คนแบบเป็น professional หรือว่าทำงานจริงๆเนี่ยก็ใช้ได้ครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เหมาะที่สุดเลยนะครับ เป็นเรื่องของคนที่มีพื้นที่จำกัดต้องซ้อมห้องเดียวกับคนอื่นนะครับ บางคนไม่ได้มีห้องส่วนตัวไง ต้องบอกว่าบางคนอยู่คอนโด บางคนอยู่หออยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่กับเพื่อนอยู่กับญาติๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่หนวกหูเราครับนะครับ เพราะว่าเสียงลิ่มนะครับที่มันกระแทกกระแทกไปมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเบาเบามากๆเบาที่สุดละตั้งแต่ผมเคยได้ยินมาตัวเนี้ยต้องบอกจริงข้อดีมันอยู่ตรงนี้เลย ถามว่ามีเสียงอยู่ไหมมันก็มีเสียงแหละ แต่มันเบามากๆแล้วไง เท่าที่ผมเคย อย่างเช่น ที่ผมเคยใช้นี่มันปักปักปักเลยอะเวลาเล่นอะนอกจากจะเอาไว้ซ้อมแล้วเอาไปเล่นจริงได้ด้วย เพราะว่าตัวนี้มันมีแบบเป็น stereo out ด้วยนะครับเป็น แอล อาร์ ออกไปเห็นไหมสำหรับความรู้สึกของผมนะครับก็ประมาณนี้แหละครับ
หากสนใจสามารถเข้ามาลองได้ที่ Music Arms ทั้ง สิบสอง สาขา หรือสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ของ Music Arms ได้ทุกช่องทาง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Music Arms's Keys ด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ
Music Arms.